สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกบัวแรกแย้ม ดอกใหญ่นะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ สวยๆน่ารักน่ารักเหมือนกันกับดอกบัวแรกแย้ม ดอกจิ๋วเนี่ยนะคะ แต่ตัวนี้จะเป็นการใช้ริบบิ้นสี่เส้นนะคะ นี่นะ สวยๆน่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาวหนึ่งร้อยสิบเซนติเมตรนะคะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นดอกใหญ่นะ แบบนี้นะคะ ตัวริบบิ้นก็เลยต้องเพิ่มความยาวขึ้นมาอีกห้าเซนนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสานกันเลยค่ะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมาในลักษณะนี้นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม แบบนี้นะคะ เส้นที่สี่นะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วก็เปิดให้กว้างค่ะ ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ นี่นะคะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือนะคะ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วเราก็จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะ ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ จะได้เป็นฐานแปดแบบนี้นะคะ กดกดจับจับให้กระชับค่ะ นี่นะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลย ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมานะคะ ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สามนี่นะ เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบนนะคะ แล้วก็จะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่างนี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาเส้นที่หนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ เดี๋ยวลีจะจับให้มองเห็นช่องที่เสียบถนัดนะคะ แบบนี้นะ ลีก็จะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนนะคะ วางลงมาก่อนนะ เส้นที่สองสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะ แล้วให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ แล้วลีก็จะปล่อยริบบิ้นออกมานะคะ นี่นะได้แบบนี้เส้นที่สามค่ะสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลย แล้วลีก็จะปล่อยริบบิ้นออกมานะคะนี่นะได้แบบนี้เส้นที่สี่ค่ะสอดเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะแล้วลีก็จะปล่อยริบบิ้นออกมาถ้าริบบิ้นบิดก็จับให้เข้าที่ได้นะคะ ได้แบบนี้นะทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจะได้ในลักษณะนี้เสร็จแล้วจับให้เข้าที่ค่ะทั้งแปดเส้นเลย นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึง ทั้งแปดเส้นเลย แบบนี้นะทีนี้เราก็จะมานับข้ามสามเส้นนะคะแล้วก็พาดนะลีจะเริ่มนับจากเส้นนี้ก่อนเลยนะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยนะคะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะต่อเลยหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะต่อเลยนะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นเส้นนี้พาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะได้แบบนี้เส้นที่สองจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันนะแล้วก็ขยับมาตรงปลายค่ะสอดเข้าตรงช่องแรกนะคะออกช่องถัดมาเลยนะนี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้เส้นที่สามจับริบบิ้นโค้งมาลักษณะเดียวกันนะ แล้วก็ขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบเข้าตรงช่องแรกนะออกช่องถัดมาเลยนะคะริบบิ้นจะไล่เรียงกันมาในลักษณะนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้วลีก็จะมาจับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะ ลอดผ่านสามเส้นนะนี่นะคะ ลอดผ่านมาเลยนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้จับให้กระชับเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะพอกระชับแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นของมันเองเลยนะให้ริบบิ้นออกมาด้านล่าง นี้นะคะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขยับมาตรงปลายนะคะเสียบลงไปตรงตัวดอกนะคะเส้นของมันนะริบบิ้นก็จะออกมาตรงด้านล่างในลักษณะนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาได้แบบนี้ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะจับริบบิ้นโค้งกลับไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะจะสวมเอาทุกเส้นเลยนะเสร็จแล้วขยับมาตรงปลายนะคะแล้วเราก็มองเข้าไปในตัวดอกได้นะคะจะเห็นช่องของมันเองนะแล้วก็เสียบลงมาเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาไล่จับกลีบกันนะคะ ริบบิ้นจับให้สวมกันทุกเส้นแบบนี้นะ จับให้เข้าที่เลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะจะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะ นี่นะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะจะปล่อยให้มีช่องตรงนี้นะคะของกลีบแบบนี้นะในลักษณะนี้เหมือนกันเลยนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ จะได้ในลักษณะนี้เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นของเขานะ ให้ริบบิ้นออกมาด้านล่างในลักษณะนี้นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะนี่นะคะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะได้แบบนี้ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ เร็วไปไหมคะ ถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆทำไปนะ นี่นะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วขยับมาตรงปลายนะ เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะ ตรงตัวดอกนี่เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมา แบบนี้นะ นี่นะคะ มองเห็นไหม ต่อเลยนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ เส้นถัดจากเส้นของเขานะ นี่นะคะ จะได้แบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ทีนี้ก็เส้นที่แปดแล้วนะคะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงเส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ ในตัวกลีบดอกเลยนะ พร้อมดูกลีบด้วยนะคะ นี่นะ เราก็จะมาได้จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่ง ทั้งแปดกลีบแปดเส้นเลย นี่นะคะ สวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ นี่นะสอดลอดผ่านสามเส้นเลยนะคะ ด้านล่างนี้เลย แบบนี้เลยนะคะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ นี่นะคะ ถึงริบบิ้นจะแค่ยาวเสมอนะคะ ที่ไม่โผล่มาก็แน่นนะคะ ไม่หลุดนะ ได้แบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดตัวที่ริบบิ้นยื่นออกมานะคะ ตรงปลายนะ เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ริบบิ้นไม่หลุดนะคะ แน่นสวยงามเรียบร้อย นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะใส่เหรียญลงไปเลย แบบนี้นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบัวแรกแย้ม ดอกใหญ่นะ ตัวนี้สำหรับริบบิ้นสี่เส้นนะคะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ